สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซลดุ๊กนะครับแลวก็เซลแนทนะครับ <Ha. S 2> วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว f o r ์จูเนอร์ของจ4นะครับดีเทอร์จีคันนี้แต่ง g r Sport นะครับแต่งอะไรบ้างครับน้องแนทอ่า uh, หลักๆเลยนะคะสําหรับตัวนี้นะคะใส่ชุดหน้านะคะเป็นแบบ g r Sport นะคะเปลี่ยนโลกโก้แก้วให้ด้วยชุดหน้าเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเป็นเที่ยวขาวหรือเป็นเที่ยวดํานะคะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงมอนซ่าคาร์บอนนะคะตัวนี้เอาใจสายสิ่งนิดนึงนะคะ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของด้านล้อบ้างนะคะตัวนี้เปลี่ยนอะไรบ้างคะพี่ดูคันนี้นะครับเปลี่ยนเป็นล้อกา l ล็กซี่นะครับขอบ20สเต็คยางนะครับยางโตโย265 50 R 20นะครับน้องแนทแล้วช่วงเบรกล่ะครับนะ้องแนทอ่าตัวนี้เป็นแบบอ่าเบมเบิลคาร์เย่นนะคะ18แดตนะคะตัวนี้เลยตัวท็อปๆเลยนะคะแล้วก็ที่ตัวรถเนี่ยค่ะก็มีการปรับ ชุดโชคเข้ามาเพิ่มชุดโช๊คโปรเฟนเดอร์เข้ามานะคะในส่วนของตัวฟีนซีรีส์แล้วก็พิกกี้แบ็กนะคะสามารถปรับได้8ระดับเลยนะคะอ่าขัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเอ่อเปลี่ยนในเรื่องของตัวทําหลังคาดําให้ด้วยนะคะครับภายนอกไปแล้วครับมาดูภายในกันนะครับคันนี้นอกจากแต่งหล่อแล้วครับภายในยังมีเปลี่ยนเป็นชุดเบาะของตัว GR Sport นะครับหล่อๆแบบนี้เลยทาสีหลังคาดําให้นะครับออกจากศูนย์ ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราพามาชมด้านในของตัวเบาะบ้างนะคะส่วนนี้ใช่ครับอยากหล่อไม่ต้องจ่ายแพงนะครับมาดูในส่วนของด้านท้ายบ้างครับตัวด้านท้ายรถของเรานะคะแปลงในส่วนของอัปเกรดเป็นตัว GR Sport นะคะครับผมอ่าหลังสังเกตที่อ่าสปอยเลอร์ตัวนี้นะคะเป็นแบบทูโทนนะคะเป็นแบบของตัวท็อปเลยอันนี้ก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของตัวคาดเอวนะคะตัวนี้คาดเอวดาแล้วก็ใส่เป็นตัวอักษรสีขาวๆให้เพิ่มความชัดเจนให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะโลโก้ด้านหลังสามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะตัวท้ายไฟฟ้าก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะคะ,ะสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับก็ติดต่อเรามาท,ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับเดี๋ยวลูกใส่เบอร์โทรไว้ให้ครับแล้วก็ฝากติดตามเราสองคนด้วยนะคะ